มิ่งเนี่ยโปรแกรมเปิ้ลเนี่ย
โปรแกรมเปิดเนี่ยแกทำแบบเคยสักเตือกมันต้องใช้เวลา
โปรแกรมอะไรอย่าง
โอ้โหอยู่ในคอมพิวเตอร์ฮะ
นกเธอบอกไอ้น้องไนกี้นะ เอออันนิกี้ว่ะไนกี้ ที่มาเขียนในเนี่ยเจ๊ก็ใครหูแบบได้ว่าไม่เขียนอย่างได้ห้องหูบเนี่ยแปลว่าหูบห้าร้อยเจ็ดร้อยที่มันได้
ออกแบบก้า
ฮะ
ออกแบบแอดก้า
เออออกแบบเนี้ยเอออย่างเออกับเขียนแบบการมันก็อย่างอันอันอย่างก็ อย่างพอเขาก็ค่อยทำฟรีแลนซ์เนี่ยกัน
อ๋อ
อ่า อร่อยอร่อย เออมาหรออันนี้อย่างไรเลยนะ
ฮะ หนาวอืม
ว่า เออนกไลฟ์สดแล้วว่ะนก
ฮะ
นกเสียงนกเข้าไปค่ะ เสียงส่งเข้าไป
เสียงดัง
เออนี่อย่างเสียงมันเข้า อ๋อไม่
อ๋อปิดอยู่เหรอ อ๋อเนี่ยเสียงเสียงที่มันเข้าตรงนั้นมันจะ delay นิดนึง อ่าอันนี้พี่นกมาละ ฮะ แม่ดำ มัน มันใส่อันนี้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
เราก็ไปดูต่อที่
อุ๊ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 นี่จะเป็นไมค์สีขาวนะคะ เดี๋ยวเทสทีละไมค์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี นี่จะเป็นไมค์สีขาวนะคะ เดี๋ยวเทสทีละไมค์ก่อนนะคะ สวัสดีจากบ้าน Modesta Chiang Mai ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้ววันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกนะคะในการสตรีมมิ่ง ผ่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่าน สวัสดีจากบ้าน Modesta Chiang Mai ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ววันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกนะคะในการสตรีมมิ่ง
ขอดูเสื้อนิดนึง
ภาพสวยไหมคะ เสียงชัดเจนหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้ไมค์นี้ ดูเสื้อนิดนึง ภาพสวยไหมคะ เสียงชัดเจนหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้ไมค์นี้
เราไม่ต้องการตัวนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ อันนี้อีกไมค์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียง ไมค์อีกอันหนึ่ง ทักทายกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน Modesta Chiang Mai ภาพชัดเสียงชัดเจนดีไหมคะ ถ้าหากว่าชัดเจนกดหัวใจให้กันนิดนึงได้ไหมคะ วันนี้เรามาแจ้งกันแจ้งข่าวกันว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกันในไลฟ์นะคะ ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งพรุ่งนี้เจอกันตามเวลาเดิมของเราที่เจอกันนะคะ แน่นอนว่าพรุ่งนี้เราจะมีการพาชมบ้านไทยสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ
นี้เรามา
ค่ะ
แจ้งกันแจ้งข่าวกันว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกันในไลฟ์นะคะตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ
โอ้เสียงชัดเจนดีนะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งพรุ่งนี้เจอกันตามเวลาเดิมของเราที่เจอกันนะคะ แน่นอนว่าพรุ่งนี้เราจะมีการพาชมบ้านไทยสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำค่ะ
อ้าว โอ บี เอส คุณไปไหนแล้วอ่ะ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาเวลานี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน Modesta Chiang Mai ค่ะ บ้าน Modesta Chiang Mai สำหรับใครที่เข้ามาแล้วกดหัวใจกดทักทายกันได้ค่ะ พิมพ์เข้ามาได้ค่ะ วันนี้เรามาทักทายกันเพื่อที่จะบอกว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกันในไลฟ์นะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในในส่วนของบ้านแดงบ้านนี้นะคะ บ้านฟ้านะคะ แล้วก็บ้านดำ สามช่องทางด้วยกันนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดให้กดติดตามกันไว้นะคะ
ในไลฟ์นะคะ
Subscribe ได้กดหัวใจกดติดตามได้ในบ้านแดงนะคะ
บ้านแดงบ้านนี้นะคะ บ้านฟ้า นะคะ แล้วก็
เพราะเพราะพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ พรุ่งนี้เรามีพิเศษตรงที่เราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปดู บ้าน
Subscribe
ไทป์สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ บ้านฟอเรสตานะคะ จะเป็นไทป์บ้านที่นะคะ สี่นอน สี่น้ำ สองที่จอดรถ
พรุ่งนี้เราจะได้เจอกันตอนสิบเอ็ด
นะคะ และที่สำคัญเนี่ยจะมาพร้อมกับแคมแคมเปญของแถมสุดพิเศษในเดือนกันยาที่จะมอบให้กับทุกท่าน
พิเศษ ใช้สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำบ้านฟอเรสตา
นะคะ คุณ เอฟ เอส เอฟ
ที่
ของเราหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยจะมาพร้อมกับแคมเปญ
คุณ เอฟ เอฟ เอช
ในเดือนกันยายน
พรุ่งนี้สะดวก เจอกันในไลฟ์ไหมคะ ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง
คุณ เอฟ เอส เอฟ ของเราหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ใครอยู่ที่ใครอยู่เชียงใหม่บ้างคะ ถ้าเกิดใครอยู่เชียงใหม่
พรุ่งนี้สะดวก เจอกันในไลฟ์ไหมคะ ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง
คุณวิมลสิริ ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณวิมลสิริ คุณวิมลสิริเสียงชัดเจนไหมคะ
ใครอยู่ที่ใครอยู่เชียงใหม่บ้างคะ ถ้าเกิดใครอยู่เชียงใหม่
บ้าน Modesta Chiang Mai นะคะ บ้านโครงการบ้าน Modesta Chiang Mai ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และก็ในทุกๆสัปดาห์เราจะมีการไลฟ์นะคะ พาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการดูบ้านนะคะ ดูพาดูการก่อสร้างหลังบ้านนะคะ แล้วก็
เชียงใหม่
พาทุกท่านนะคะ
บ้านโมเดสตาเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพง
ดู บรรยากาศรอบๆบ้านทั้งหมดเลยนะคะ และเช่นเดียวกันกับสัปดาห์นี้พรุ่งนี้เราจะเจอกันแบบจัดเต็ม
แล้วก็ในทุกๆสัปดาห์เราเจอกันตาม ไม่ว่าจะเป็นการดูบ้าน
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดให้กดติดตามกันไว้ในช่องบ้านแดงตรงนี้นะคะ
รอบๆบ้านนะคะก็
ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะก็เตรียมรออยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ
พาทุกท่านนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านทั้งหมดเลยนะคะและเช่นเดียวกันกับสัปดาห์
แล้วก็เราจะ ในทุกๆในสามช่องทางด้วยกันบ้านฟ้า
นี้เราจะเจอกันแบบ
บ้านดำแล้วก็บ้านนี้คือบ้านแดงนะคะ
ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ ตามกันไว้ในช่องบ้านแดง
คนวิมลสิริเสียงชัดเจนไหมคะ
ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะก็เตรียมรออยู่ที่หน้าจอได้เลย แล้วก็เราจะ
นะคะ
ในทุกๆในสามช่องทางด้วยกันบ้านฟ้า
ตอนนี้เราลองเฟซหรือยังคะ
เด้งออก
สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ ฝากกด ฝากกดแชร์ กดหัวใจ นะคะ ทักทายกันในวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนนะคะ ทักทายกันในตอนค่ำๆแบบนี้ นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน Modesta Chiang Mai ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากแยกบ่อสร้างเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้ว นะคะ กำลังสนใจดูบ้านอยู่ หรือว่ามีเพื่อน มีญาติ มีใครสนใจที่จะเป็นเจ้าของบ้านที่เชียงใหม่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในทุกๆช่องทาง เช่นเดียวกัน ตอนนี้เราอยู่ในช่องของบ้านแดงนะคะ ทักทายกันในเวลาตอนเย็นแบบนี้ค่ะ ในวันศุกร์นะคะ ขออนุญาตวันนี้จะเป็นการเทสเสียงทดสอบระบบนิดนึงค่ะ เพราะพรุ่งนี้จะได้เต็ม steam นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาคุยกันเนี่ย จะได้ไหลลื่นเป็น smooth นะคะ ไหลลื่นไม่ไม่ติดขัดตรงไหน ให้ทุกท่านไม่ต้องเสียอารมณ์อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ Modesta Chiang Mai เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากแยกบ่อสร้างเพียงแค่หนึ่งนาทีค่ะ ตอนนี้เรากำลัง test หรือทดสอบระบบของการไลฟ์นะคะ เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้เจอกันตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ดังนั้นแล้วใครที่เข้ามาไม่อยากจะพลาดหรือว่า
ใครที่เข้ามาแล้ว โมเดสตาเชียงใหม่
ตั้งกด Subscribe ไว้เลยนะคะ ตรงหน้าจอไว้ กด Subscribe ปุ๊บ พรุ่งนี้นะคะ เด้งมาปุ๊บ เวลาที่เราจะเจอกัน สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ย ก็จะเตือนคุณพี่ทันทีเลย
ตอนนี้เรากำลังเทสทดสอบระบบของการไลฟ์นะคะ
นะคะ สวัสดีค่ะ คุณวริศนันท์ค่ะนะคะ
แล้ว
พอกด Subscribe เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเด้งขึ้นมาเตือนกดกระดิ่ง Subscribe กดกระดิ่งไว้ในบ้านแดงนะคะทุกๆครั้งที่เจอกันจะจะไม่พลาดนะคะ
ตั้งกด subscribe ไว้เลยนะคะ จอไว้ subscribe พรุ่งนี้นะคะเด้งมาปุ๊บเวลาที่เราจะเจอ
ทักทายกันค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาเวลานี้นะคะ
ค่ะ
บ้าน Modesta Chiang Mai ค่ะ
พอกด subscribe เสร็จแล้วนะคะ
ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกดหัวใจได้ค่ะ
กดกระดิ่ง subscribe กดกระดิ่งไว้
ตอนนี้เรากำลังทำการ test ระบบแล้วก็เชื่อมระบบ
บ้านแดงนะคะ ที่เจอกัน
นะคะ เพื่อเพื่อที่จะเข้าไปทั้งสามแพลตฟอร์มนะคะ
ทักทายกันค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาเวลานี้นะคะ บ้าน Modesta Chiang Mai นะคะ
ใครสนใจที่จะช่วงนี้มีใครสนใจที่จะ
ใครมาแล้วกดทักทาย
มีบ้านใหม่สักหลังหนึ่งไหมคะ
ตอนนี้เรากำลังทำการ test ระบบแล้วก็เชื่อว่า
ใครอยู่ใครอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้ว สนใจที่กำลังอยากกำลังมองหาบ้าน
เข้าไป
หรือว่าไม่อยากจะบอกว่ากำลังมองหาแหละแต่ไม่อยากบอกนะคะ ก็พิมพ์ได้ คุณ E R I C C สองศูนย์หก สวัสดีค่ะ ที่นี่มี Clubhouse ไหมคะ
มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือพอเรา
สวัสดีค่ะคุณ E R I C C สองศูนย์หก ที่นี่ของเรานะคะ จะมีสวนส่วนกลางค่ะ คุณพี่ สวนส่วนกลางจะมี
มันเด้งออก
เครื่องเล่นออกกำลังกายของของผู้ใหญ่นะคะ
โอบีเอส มันเด้งออก
แล้วก็จะมีเครื่องเล่นออกกำลังกายของเด็ก ตรงบริเวณสวนส่วนกลาง outdoor ข้างนอกนะคะ เป็นกลางแจ้งนะคะ ของเราจะไม่ได้มีสระว่ายน้ำหรือฟิตเนสตั้งตรงนี้ในส่วนนี้นะคะ เรามีพื้นที่สีเขียวให้นั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็นั่งนั่งเล่นทำกิจกรรมนะคะ พื้นที่เต็มพื้นที่ประมาณเยอะอยู่นะคะ เวลาเราสามารถนั่งพักผ่อนนั่งมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อน มีลานกิจกรรมให้วิ่งออกกำลังกายได้ ใครมีสัตว์เลี้ยงก็สามารถมาวิ่งออกกำลังกาย มีสายจูงได้ประมาณนี้ค่ะ คุณพี่คุณพี่อีริกกำลังสนใจมองหาบ้านอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าเกิดสนใจ กดเลขหนึ่งให้เราได้ไหมคะ หรือว่าอยากให้เราให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหน สามารถ พิมพ์เข้ามาได้ หรือว่าให้เราแอดไลน์แอด แอดช่องทางไหน หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ มีคุณพี่อีริกขอบคุณค่ะนะคะ ยินดีค่ะนะคะ ปกติคุณพี่อีริก อชอบ ชอบใช้บริการในส่วนของ Clubhouse ใช่ไหมคะ สระว่ายน้ำหรือว่าฟิตเนสคะ ปกติแล้ว อยากจะ ใช้บริการในส่วนของสระว่ายน้ำฟิตเนสเนี่ยบ่อยไหมคะ สัปดาห์หนึ่งใช้กี่ครั้ง หรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณกี่ครั้งคะ สอบถามนิดนึงค่ะ เพื่อเป็นข้อมูลพูดคุยกันสบายๆค่ะในวันศุกร์แบบนี้ค่ะ วันนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการ test ระบบนะคะ หากใครเข้ามาเจอกันครั้งแรกตอนนี้ สามารถกดหัวใจให้เราได้ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ทุกๆนะคะ เวลาที่เราจะไลฟ์สดนะคะ ทุกๆสัปดาห์หรือว่าวันไหนโอกาสพิเศษที่มาเจอกันคุณพี่ก็จะได้เห็นเราเด้งขึ้นมาเลย แบบนี้จะได้ไม่พลาดนะคะ แบบนี้นะคะ คุณพี่อีลิกคะ ถ้าพรุ่งนี้มีโอกาสเวลา ว่างประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเช้านะคะ เรียนเชิญนะคะในหน้าไลฟ์ของเราค่ะ เราจะพานะคะทุกท่านแล้วก็เราจะพาคุณพี่แล้วก็ทุกท่านค่ะ เข้าไปดูบ้านที่เป็นไทป์สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำสองที่จอดรถของเรา ชื่อว่าบ้าน Foresta นะคะ สวยมากขนาดไหนนะคะ ตอนนี้สามารถเข้าไปดูใน หน้า